สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็เสนอเมนู หมูกระทะค่ะ
เนื้อย่าง
<laughs> แล้วเสริมกับสิเฮ็ดเมนูหมูกระทะนะค่ะมื้อนี้คิดอยากบรรยากาศนะพี่น้อง เย็นหลายค่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
แม่นเย็นหลายก็เลยสิพาพี่น้องนะเฮ็ดหมูกระทะกินค่ะ มาค่ะตั้งน้ำซุปละ เนื้อย่างร้านกิ่งแก้วเนาะค่ะ
จ้า
<laughs> ร้านน้องเม ร้านลูกตาเมตู้ค่ะ พี่น้องมาหนองคายกับมาอันนั้นเด้อค่ะ มาลองแวะชิมได้นะคะ ใส่ผักไปก่อน ของหมักค่ะ
<laughs>
ของหมักคืออัน
ของมักปลาเฉิม
ของหมักตัวเสริม ไปค่ะ ใส่เนื้อเลยปะเนี่ย มาค่ะ ใส่เนื้อเลยปะเนี่ย
หาหมอกันจ้ะ
หาหมอกันเนาะ
ติดแล้วเนาะ
ติดเพราะว่ามันยังบ่ออกเอาทางนั้นลงน่ะเธอ
จ้ะ ไฟแห้ง
ไฟแห้งดี <laughs> ยามกินแบบเร่งด่วนนี่ไฟแห้งดีปัญญามอินแล้วมาตีไฟแห้งประเดี๋ยวกันโอ้ยไฟใหม่ปะเนี่ย
จ้ะ
มาค่ะ
สามชั้น
ใส่สามชั้นเลย
กรอบ
ขายเป็นชุดแล้วก็เป็นกิโลนะคะพี่น้องสำหรับอยู่ร้านกิ่งแก้วเนาะค่ะฝากพี่น้องไปอุดหนุนนำเด้อค่ะ
จ้ะบุฟเฟ่ต์ก็มีเนาะเธอ
บุฟเฟ่ต์อันนั้นซุมื้อนี้บุฟเฟ่ต์แต่ว่าแบบบุฟเฟ่ต์แบบกิโลเด้อพี่น้องลองเข้าไปชิมเบิ่งได้นะคะ อาหารอยู่อาหารกินเนาะพี่น้องหลากหลายเพิ่นก็เฮ็ดไอ้พวกเครื่องเคียงอีกหลาย
น้ำหวานสิบ่เธอ
มา มีหมดน้ำหวานสาคูขนมโคกบางมื้อก็เฮ็ด ผักอีหยังกับบริการฟรีเพิ่น ไปพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเพิ่นสุกก่อนเนาะค่ะ
ทำหมูสุกก่อนจ้า
ไปเบิ่งน้ำจิ้มมันเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะน้ำจิ้มร้านคือน้ำจิ้มเด็ดอีหลีเด้อค่ะเดี๋ยวจะเสริมมีโอกาสเดี๋ยวจะเสริมจะเอามาขายในช่องอยู่เด้อค่ะพี่น้องจะเสริมจะเอามาขายอยู่เนี่ย
เธอ <laughs> น้ำจิ้มกิ้งแก้วจ้า
แซ่บอีหลีอยากให้พี่น้องได้ชิมนำกันเบิ่งดูค่ะ แซ่บแซ่บของเสริมนี่พริกกับกระเทียมเลย
ไอ้ยึดได้เยอะ
มาเด้อพี่น้องจะแซ่บนี่ค่ะ
รถ
กรอบ
สาม
มันสูง
แล้วจ้
สม่ำบาง
ตู้สองแถว
า
กรอบๆเนาะ
ตู้เบียดสองแถวเลย
โอ้ยพริกก็ได้
พี่น้องอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงในหูดำเด้อค่ะเราบ่สบาย เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยจะแล้วให้เรากินก้อนล่ะเพราะว่าให้เรากินยาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
รถมันน่ะ
อัปเดตอาการแล้วค่ะ
ตู้มันสองแถวตู้ลำโพงสองแถวเลยตู้เบียด
จ้า ติดหม้อเธอ
ปิดหมอพ่อเขาอันปกติเธอบ่เอาใส่สองก้อนเอามันขึ้นอีกนะก้อนหนึ่ง
แม่นบ่
แซ่บเด้อพี่น้อง ไปค่ะไปหาไปตั้งวงนำกันเนาะค่ะ
เสร็จเอาลงเลยบ่เธอ
ไปเลยค่ะกินข้าวนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
เต้นเอาลงแล้วกันนั่นเลย
เอาเดี๋ยวมาแซ่บนะครับพี่น้อง
ฮับไปตู้มากินน้ำ ส่งนู่นนี่
อ๋อ
สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
กินข้าวร่วมกันนะครับ
ในหูดำมันเดี๋ยวจะค่อยจะเอาไปให้เรากินข้างบนว่าเราบ่สบายเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็อิ่มแล้วค่ะ
มาด้วยจ้า
ว่าแม่นหยังดอกค่ะเนี่ยฝากเพิ่น ซื้อเนื้อเด้อโอ้ยฝากเพิ่นซื้อเนื้อเด้อสั่ง ฝากเพิ่นซื้อเนื้อย่าง
ไม่แม่ลุง
มาแม่
มากินมาลุง
มาเด้อค่ะ
เป็นตั้ง
เสียบน้ำกันค่ะ เอามาห้างนี่เนี่ยเธอ มากินเส้นอยู่
แครอท
แครอท
กินแล้วแกงแดง
เอาเลยเนี่ยไม่ตู้สุกละหมู
รู้สึกพอลุงบอมเนาะไข่น่ะเหรอ
ไม่ตู้แล้วคือพอน่ะ ลุงบ่าวแล้วเดี๋ยวซีรีส์อันนั้น
นึกตัวรู้ว่า
เอาเฮ็ดเจ้าคือบ่มาเฮ็ด
เอาเฮ็ดบ่ไม่ตู้กินเฮ็ดบ่
ห้องเอาได้จริง
<laughs> มักย่างละ อะไร
น้ำไม่ก็เลยเจ๊
มาทางตลอดเลย
เลยกินต่อก่อน
อิ่มหมดทุกคนแล้วจะมา
เด็ดแล้ว
จะเอาใส่ไหมมันกินก่อน
อันนี้ก็มักอย่างนะลวกนะ
ในหูดำเราก็จะกินยาอะไรที่ไหนยา
ล้นละล้นละ
เป็ด
น้ำ
บอกรุ่นนี้สะใจเนาะอันอยู่พันนอนเลย
อันนั้น ยากลุ่มแล้วนั่นนะต้องเสียงเงียบ
เบิ่งแล้วนะล่ะ
<laughs>
<laughs> อยู่กันสองเท่า
สองเท่าก็สิได้เบิ่งกันละ สิบ่ได้เซ็ตโตแฮงสามีแบบเนี่ยมื้อนี่เนาะ
อืม
<laughs> เขินเขินได้อค่ะยามนั่นน่ะ ยามร้อยเซ็ตโตให้ก็เขิน
แล้วแบบไหนเหรอ
ได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะ ไปกัน มาได้อค่ะกินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆค่ะ
พายุดอกกัน ห้องนอนนั่นบ่มีหน้าต่างเนาะ มีคลิปดีใครบ่หนาว
เย็นเลยเนี่ยนะ
บ่
เย็นเย็น
เย็นขึ้นหัวบ่เหรอ
แล้วมันคืนขึ้นหนาว
บรรยากาศ
ข้างนอกนะ
อยู่บ้านสวนนั่นที่เฉิมนะจ๊ะ บ่ล้มกับหนาวเด้อพี่น้องตอนนี้นะ
บรรยากาศดีครับ เราไปกินอยื่น เกาหลีครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งแต่แม่ตู่แต่งโตแล้วนะ
เม็ดดู
บอส่วงเดือนนี้ยังประมาณนี้เด้อันส่วงเดือนหน้าเนาะค่ะก็สิมีมอมมงบ่มอม ทั้งมองทั้งมงทั้งมอม เดือนนี้ถือว่ายังบ้านหนาวหลายเนี่ย สิเข้าหน้าหนาว รถเคี้ยผักนะค่ะนายอินซามากินกับป้าไหม
กินไหมครับ
สวัสดีครับเร็ว
<laughs>
มาม่า
โอ้เสียงก็ยืดยาวดีแฮะ
หมู
โอ้เอา อย่างสามสันก้อนซะเนี่ย เดี๋ยวลงเลย
เอาลงจุ่มเลยเหรอ
คิดหยังบ่ออกกับเนื้อย่างอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คิดหยังบ่ออกกับเนื้อย่างอีหลีเบิ่งอันมันจะสะดวกสบายเด้ค่ะ200นะพี่น้อง
จ้า
มีครบหมด
แม่น
ชุดหนึ่ง200 บาทค่ะมีครบหมดบ่ต้องหาหยังเลยเตรียมแต่จานกับหม้ออีหยังไว้พุ่น
การดีกว่าเราซื้อมาเฮ็ดเองเนาะ
ถ้าไปกินอยู่ร้านนะเดี๋ยวนี้เราขายโปรโมชั่นนะคะ เป็นกิโลนะคะแต่สามารถกินแบบบุฟเฟ่ต์ได้เลยแต่ว่าขายพวกเนื้อพวกหยังพี่น้องก็คีบเอาเป็นแบบกิโลมีผักมีหยังให้ฟรีแล้วก็ของบอกของหวานเนาะค่ะมีหยอกมียำให้
อืมเราต้องไปสั่งเอาให้บ่เหรอ
สั่งเอา ว่าคนบ่หลายอันพนักงานบ่หลาย เราก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไปก่อน อืม ครับ
เขาก็บรรยากาศจ้ะ
มานะครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ บรรยากาศเย็นๆครับ
อืม
กินเนื้อย่างครับ
แซ่บอีหลีค่ะ
ถ้าแม่นเกาหลีนี่ซ้ำนี่อากาศดีเด้อน่ะเหรอ บ่หนาว
อืม
เป็นเรื่องปกติเลยแม่นบ่
เป็นเรื่องปกติร้อนเลยบ่
บ้างมันบ่าวเบี้ยวมาอยู่บ้านใหม่ๆเนาะ แล้วฮ้อนโตแดง <laughs> ไปจักปี หาบ้างหก
5 ปีครับพี่น้อง
อืม
5 ปี
ซ้ำมันนั้นเนาะ ซ้ำไปแท็ก ระยะเวลา5 ปีนะ
เพราะว่าซุมื้อนี้ก็4 ปี 10 เดือนจ้ะหลานไปนะ
ที่ว่าเพิ่นให้ไปน่ะบ่
แม่น4 ปี 10 เดือน
อืม
แล้วก็เราก็ต่อได้จ้ะ
อ๋อต่อได้บ่ซุมื้อนี้
ต่อได้
ต่อวีซ่าได้
อ๋อดีแฮะ
ต่อได้เรื่อยๆ
เป็นจะไปสอบเอาแฮะซุมื้อนี้น่ะ
<laughs>
อืม เพิ่นน่าจะเฮ็ดแบบนี้โดนละคนจะบ่ได้ลักลอบเข้าเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดโดนเดะเหรอตั้งแต่อั่นสมัยอั่น
เฮ็ดมันนานละ
คือจั่งอั่นพวกฉันไปก็ไปพ้อพวกอั่นอ้ายแม่นบ่อ้ายก็ต่อหั้นน่ะ ก็ต่อคือกัน
อ๋อ แต่5 ปีนี่หมายถึงว่ากำหนดเพิ่นซื่อๆ
กำหนดซื่อๆแต่ว่าเราต่อได้
อ๋อ
เราต่อได้อีก3 ปีหรือว่าอีก จั่งใดจั่งซี้
อืม
เนาะ
เส้นสุกละ
สาวเริ่มจะเก็บเงินไว้ต้องอยากไปเที่ยวเมืองนอก <laughs> มันมาบ่แพงเลยเนาะ
เที่ยว ไปเที่ยวโคเรียป่ะ
บ่แพง
อืมไปเที่ยวเกาหลีแน่นึงหลายประเทศนึงแล้วก็จะไปเที่ยวหา
น้ำอะ
อยากไปอยู่แต่ว่าไปบ่เป็นดอก เที่ยวอเมริกาก็ไปบ่เป็นพี่น้อง
เอ้า ขึ้นเครื่องซื้อตั๋วอเมริกา
โอ้
เอาวีต่อวีซ่าอีหยังสิเดะเราต้องเฮ็ดจั่งใดคือบ่รู้
อเมริกา
ขอละขอไปเที่ยว
อเมริกามันไกลเกิน
สิไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้อง <laughs> อยากไป
เป็นเมืองที่สวยเดะ
ไปลาวอเมริกา
เป็นเมืองที่สวย
ถ้าไปอเมริกานี่ต้องไปอยู่เลยอ่ะ
ประเทศลาวก็ไป
โอ๊ย ลาวอั่นบ่แม่นเปิดใกล้จะเปิดละ
ไกลแล้วเออไม่เปิด
ไปแล้วเนี่ยก็อยากไปเพราะว่าข้างเมืองก็จะไปวังเวียง
เออไปไป
ไปน้ำแน่เด้อจ้า
อยากไปเยอะเยอะ
อยากไปวังเวียง
เลย พอดีตัวเธอ เซอร์ไพรส์ล่าสุดนะใกล้แล้วนะวังเวียง
<laughs>
เอาไปที่โรงเรียน
เด้แม่ก็อยากไปได้อวะนะ
อ้าว ไปบ้านไม่ต้า
ฮะ
ว้าว
บ้านเกิดแล้วด้วย
บ้านเกิดในตู้
มันจะไม่ตูดจริง
ไปหาไปบ้านเกิดในตู้
หาไปเที่ยวนะไม่ต้า
เออผักมาหาฉันเนี่ยเหรอเอาพี่
อย่าไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวแบบเข้าไปลึกๆนะ
จอมโจรกินผัก
ไปเฮ็ดอัน
หาไม่ตูกันแล้ว เรารู้จักมองไปว่า
ฮะ มาไม่ตู้อยู่บ้านลุงเลย
อยู่มาแต่ปีเลย
ไม่ตู้อยู่เลย ถ้าไม่จำได้ว่าไม่ตู้ตอนนี้
แต่ว่า
บ่จำบ่ได้
ไปแล้วเนี่ยไปใส่ก็ได้เพราะว่าอันเพิ่นว่าภาษาเดียวกันกับเฮาน่ะบ่ได้ย่านดอกพี่น้อง แต่ว่าไปต่างประเทศว่าภาษาอังกฤษบ่ได้
หืม เฮ้ยไปเจอภาษานั่นน่ะ อยู่ลาวน่ะเหรอ
ภาษาเวียดภาษา
อืม
อ้าวคนเราต้องไป พี่น้องเฮาไปใส่กันนั่นเนาะ จะไปอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นกะสวนอันเพิ่นกะสวนเสริมอยู่
สิไปกิน
บ่อยากมาเที่ยวลาวบ่ซั่นๆอยากเป็นเสริมน่ะอยากไป
สิไปกินเฟอ
สิไปกินอันนั้นซั่นน่ะ โยยแบ่บ่
อืม
แม่นบ่โยยแบ่นี่ล่ะมั้ง
แบะ
อยากกิน
ฟานหรือปะ ย่างฟานบ่
อืม
อืม
ร้านดังๆนะโยยแบ่แบบว่าอหย่างเนี้ย
อืมแบะ
ปิ้งแม่ปิ้งแม่
ปิ้งแบ่
อยู่อยู่ยังเหรอ
สิไปอยู่เด้อพี่น้อง มีโอกาส
อยู่ข้างบนมันได้กินก้อยฟัน แต่ว่าเบี้ยวได้กินตะการ
เอาอยู่เกาหลีก็มีเด้อ
ก้อยฟานติยังบ่อีหลีเด้ยังบ่เคยเห็นตัวฟานเป็นจั่งใด
เพิ่นว่ามันคือกวางบ่ คล้ายๆจั่งซั้นแหละ
อืม
อืม
เนื้อฟันน่ะ เฮ็ดเนื้อห่าง แซ่บเหมือนกัน
อืม
เนื้อฟาน
มัน
เกาหลีหลายแต่บ่คือว่าได้กิน
เขาเจ้า อืม
นี่ในป่า
เขาเจ้าเฮ็ด
เพราะเพิ่นไปยิงมาบ่
แม่น
บ่
อืมพวกอันนั้นน่ะไปยิงเลยอยู่ของเขา
อืม ผู้ลางคนเขาเจ้าแบบว่า
ถ้าแม่นจะไปอยู่เกาหลีเนาะ
คือว่ารถชนมันนะ
ฉันอยากไปอยู่ภาคที่ว่ามีป่าหลายๆน่ะพี่น้องเห็นคนไทยในเกาหลีเนาะเพิ่นไปหากันเวลาวันหยุดน่ะนั่นน่ะ
มันหลายเลยดิ
เพราะแม่นบางทีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดช่องแต่ว่าเพิ่นเอาลงเฟซลงหยังซี้นะ
คนเกาหลีเขาหาแบบนี้นะหาแบบว่า บ่ให้
มันสอนว่านแหลงไปน่ะเนาะ
บ่ ซิดเบ็ดได้แต่บ่ให้ใส่มองนะ บ่ให้ใส่ด่างใส่มองนะ แต่ซิดเบ็ดนะซิดได้
เอา คนไทยบ่ใส่ด่างใส่หมวงคนไทยโดดคูบรถจ้าอยู่น้ำคลองน่ะ
อืม
ไหลมาน่ะ
แม่น
อยากไปเนี่ย
อู้หู
ขอหากินได้เนี่ย
ข้อยสิสั่งให้แม่ซื้อหำไปให้ซื้อเกลือไปให้ ข้อยสิเฮ็ดปลาแดกอยู่บนขาย นะปลากับปลาบ้านเฮาอยู่น่ะ
แล้วสิส่งไปนั่นเหรอส่งใส่กล้องไปสบหำ
นี่เรามานอนนี่ไปเลย
ซื้อหำกับเกลือต้อง
เรามานอนนี่มาขึ้นมา
ก็นั่นแหละต้องส่งดิ
เฮากันจังว่ากันส่งไปให้นะเฮา
แม่น
อิ่มแล้ว
ปลาโดไอ้ปลาโดก็คือบ้านเขาเลยดิ
นี่มานอนนี่มา
ค่าหำ2,000กว่าบ่ได้แต่พี่น้องค่าส่งของ
ย่าหนาวย่าหนาว
อืม ผมจะว่าแพงพอประเทศ
นี่มานอนนี่เร็วนอนใกล้ๆพี่ยิ้มเลย
ไก่ดอก
นี่มานอนนี่
มีหอดเนื้อหมาแช่แข็งเด้อ เนาะเนื้อหมาเนื้อแกะเออ
อืม
เนื้อมา เนื้อมาเคยกินอยู่เนื้อมา
เนื้อแกะเคยกินละ ชิ้นหนึ่ง
เป็นจังไดกุยปะ
บ่รู้แล้วชิ้นเดียวนึง
อืม
เนื้อแกะก็ได้กินชิ้นหนึ่งจระเข้ก็ได้กินชิ้นหนึ่ง
น้ำมา ขออยากเติมน้ำนะครับ
จระเข้
นกกระจอกเทศก็ได้กินชิ้นหนึ่ง
เติมน้ำยังว่า แก้วไง
โอ้ไกลแล้วไกลจะเด่นลงหมอ
เจเนาะ
เด้ เด้
หยิบลงหม้อนี่ค่อยกินแล้วเด้อเนี่ยเด้อ
ว่าหากู
เติมแข็งไงฮะ
นกกระจอกเทศเขาก็ได้กินชิ้นหนึ่งเป็นอย่างคือว่าชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งพี่น้อง
แข็งไม่ใช่กูบ่เห็น โอ้ยนี่
ซิมบ่
อัน คือจะเสริมนั่น เหตุงานอยู่ร้านอาหารตะกี้นั่นแหละที่เราเคยบอกให้ฟัง
น้ำโค แข็ง
นอน
เหลือเพิ่น
นอนพักกันนอน
หรือว่าตอนนั้นอัน ผู้ซอยกุ๊กเป็นผู้ซอยกุ๊กตั้งแต่ไปซอยเพิ่นเสิร์ฟจังซี่กะ
คุณนะโทรศัพท์ยายที่มันมา ยา
เพิ่นก็ว่าอยากชิมบ่ก็เลยขอเพิ่นชิมน
ไปเอา
ตำแหน่งดีตอนนั้น
ำตำแหน่งดีอุ้ยคันเลือกได้นะ
อืม
อืม
อืมแมวเหรอ
ไม่หากินนะ
มาดมมอง
โทรศัพท์บ่
เอา
เดี๋ยว
เจ๊เบียร์กับแซ่บเด้อค่ะ อืม ไก่ไหมเป็นห้อนเหรอ
ป้าน้องใหม่กันไม่รู้
อืม
เกาหลี
อืม
ปลา
ได้ยิน
เห็น
น้องใหม่
ครับ
ปลาเกาลัด
ได้ยินครับ
เอออยากเก็บเองมาเกาลัด
แต่ว่าต้องใส่
แต่น้องใหม่น่ะเอาง่ายซะเหลือเกิน
อะไร
เออให้พี่ยิ้มดูเอามา
ตั้งโลเทเลอยู่น้ำขี้ดินเลย
ให้พี่ยิ้มดูเลย
เพิ่นบ่กินแต่ว่าก็มีเด้อจ้ะนำตลาดอันผู้เฒ่าเพิ่นเอามาขายวางขายเลย
เอา
อืม
เอาปลูกเนี้ย
ไฟเราอ่อนลงบ่
ก็อยากกินได้อีก
<laughs> รู้สึกว่าไฟเราจะเริ่มเบาลงบ่เบี้ยว
อืม อืมอืม
เอาอีกบ้านหนึ่งพก
อืมเดี๋ยวเขาก็ได้กันแล้ว เอาผักเติมไว้ก้อนทางนี่กินแต่ผัก
เปย่าแน่นอน
เฮ้ยเบาวะ
เดี๋ยวค่อยใส่ เอาก่อนไหมเป
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในหูดำดอกเด้อพี่น้องเบิ่งกัน
อืม
จอบเบิ่งเราเนี่ยเด้อ
อืม แต่ว่าห้องถามกันอยู่เรื่อยอยู่ค่ะ
แม่ขอแม่ตะเกียบหน่อย
เอาละเดี๋ยวค่อยเอาไปทานมันไปอีกทานมันหมูจังวะ
อันหมูครับ
อืมอ๋อนี่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเชียนอันนี้อันแดง
ที่ก็สมัยตะกี้ไปเฮ็ดงานเนื้อย่าง
ยกหัวเต่าเลย
ยกเต่า <laughs> ยกเต่าข้างละโอ้
ข้างละสอง
ยิ้มกินบ่
สองสองเป็นสี่บางเฮือข้างสาม
แม่ถามยิ้มยิ้มกิน
บาเบียวได้ติดดีเลยครับพี่น้องเด็กเสิร์ฟ
พากันมานำ สู่กันตั้งน้อยๆพุ่นเด้อพี่น้อง สู่ตอนกับเต้น้อยๆ
ร้านลุงนิดนะ อื้อหือ
อ๋อ
รถ
เลยน้ำเหลืองน้ำที่ล้นกลนกันเมื่อแบบนะ
น้อยก็หันยังไม่ได้กี้ไปนอนปุ่นย้ำปิดเทอมน่ะ
มา
เดือนหนึงก็ว่าโดนโดนนะ <laughs> ค่าแรงตะกี้น่ะแบบ มันก็หลายสำหรับตะกี้นั่นแหละพี่น้อง
วันละ150
เพราะอะไรวะเต้
มือละ 70 บาท แล้วนึงก็ต่อมันเอ็ด
อืม
ก็ถือว่าตะกี้กะค่าแรงขั้นต่ำก็สิอยู่ว่าง144ส่วนนั้นค่าแรงขั้นต่ำก็สิอยู่144แต่ว่าคันผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ประมาณ100เดือนละ3,000นี่คือได้หลาย
ครับ ในช่วงนั้นเนาะ
<laughs>
เศรษฐกิจเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย
นอนหาแล้ว
30 15 ปีที่แล้ว
อืม
15 ปีที่แล้ว
ยิ้ม
โอบิดมาแล้วบักอันนี้
<laughs> โควิดงัว
ๆบางคันบางเบี้ยวอัน หูดังมันลงอันนั้นกระดูกมันแตกเลยเฮ้ยตัว เคยเห็นถือขังเนื้อตกเลยมันแตกติก เนี่ยหูดังลงมาเลยหันถือกินทีละลายมันจามเลย
หลังมือกับปิดหลังเนาะ อ๋อ ปิดหลังแต่ละเจ๊กินเยอะ <laughs>
ยังก็สมัครได้ปิดดัง ลงหลอดล้ม
สมัยตอนไปเฮ็ดอันงานอยู่โคราชนะ
น้องชายยังได้ไปอยู่เลย
หางเนื้อตกใส่
แล้วเสริมเคยไปไก่สุดอุดร3 เดือน ไปแทนรุ่นพี่เพิ่นท่อง ขายเกือบอยู่อุดร โอ้ยมวนหลายไปอยุใส่กับมีทุกคนหักพี่น้องเป็นบุญเป็นคุณของเจ้าของอยู่ค่ะ ไปอยู่อุดรน่ะหัวหน้าเพิ่นว่าแบบเฮ้ยอย่าไปเฮ็ดจังซั่นเด้ออย่าไปเฮ็ดจังซี่เด้อเพิ่นบ่มัก ไปอยู่น่ะเพิ่นมักเราเสมอพี่น้อง ถ้าถามว่าคันจะมองกลับกันตั้งแต่แบบ ถ้าถามว่าความยุติธรรมอ่ะมันบ่มีบ่แม่นอีหลีเด้พี่น้องแต่ว่าอันสำหรับสาวเสริมน่ะได้รับความยุติธรรมตลอดตลอดปะเนี่ย
ผมจะเอา
คือต้องมาเปรียบเทียบเนาะค่ะ
จานจาก
ช่วงนั้นเพิ่นน่ะเคร่งครัดเลยเด้ ก็คืออันสาวเสริมน่ะ ยังเป็นอันแต่งตัวเป็นยูนิฟอร์มผู้ชายอยู่ค่ะแต่ว่าก็แต่งหน้าไดผมละไว้ผม มันนี่ พี่อันนั้นเราอันเป็นผู้หญิงแล้วล่ะเราเป็นกระเทยแต่ว่าเราก็เป็นอันแปลงเพศที่อย่างเรียบร้อยแล้วเด้ก็ยังบ่ให้เราเข้าห้องน้ำผู้หญิงอีกนะ
เอา
ฟัง
เอาแปลงเพศแล้วนะ
ประเด็นสำหรับเสริมน่ะเสริมกับญาติเนาะญาติกับญาติเขาให้เพิ่นไล่ออกจังซี่นะให้เพิ่นไล่ออกจากหมองหันจากงานตรงหันเพราะว่าเสริมอยากกลับบ้านไม่ว่าเสริมก็บ่ได้ญาติหยังเสริมก็เข้าไปห้องน้ำเราก็เห็นหมู่ก็มาดึงไว้บ่เป็นหยังฉันอยากกลับบ้านฉันอยากให้เพิ่นบ่เอาอีหยังเสียค่ะอยากกลับมาบ้านเจ้าของ เพิ่นบ่เว้าหยังเลยแถมยังออกมา โอ้มันมีเรื่องตลกอันนี้นะมันตลกอีหลีอ๋ออีหยัง
ใคร
อ๋อ มันเป็นเรื่องตลกอีกแบบนึงพี่น้อง
แค่นั้น
คือมือแรกเจ้าเสริมเข้าไปยืนเนาะค่ะเข้าไปยืนเมื่อกระทำเจ้าเสริมว่าขายบัตรอีหยังบัตร เครดิตน่ะ
เดี๋ยวยิ้มมันด้วย
อืม
ได้กี่แอปแล้วคะแต่เฮาเอาบ่รู้ว่าแอปน่ะคืออีหยังเป็นบ่เป็นพี่น้องเจ้าเสริมก็คิดว่าเพิ่นถามว่าขายเกือบได้จักคู่แล้วเจ้าเสริมก็ตอบไปซี่เพิ่นดีใจมากๆเลย
ยิ้ม รอแป๊บนึง
อืม
ที่แท้เพิ่น เกี่ยวกับขายบัตรวีซ่านะส่วนแบบเสือในลูกค้ามาสมัครบัตรจังซี่นะเจ้าของก็ตอบไปเลยเจ้าของขายเกือบได้4คู่4แอปค่ะสั่นโดยความมั่นใจ
อ๋อ
<laughs> เพิ่นสิแม่นเพิ่นฮักจุดนั่นล่ะมันก็เลยโอ้เด็กคนนี้มาอยู่มือแรกกัน
เลยตั้งวักซี
ได้ซีเลยเพราะมันยากคนเดียวก็ยาก
เอาไข่ลง ต้มเลยนะ
ที่จริงเสริมเข้าใจผิดค่ะก็เลยเป็นความโชคดีมันนะ ว่าถือด่าพี่น้องแถมยังได้กินนั่งกินข้าวกับผู้จัดการใหญ่ของห้างอีกคน
กอดเอาซะ
เด็กเส้นจ้ะเด็กเส้น
ตอนซ้อน ว่าไปยุใส่กะ
เปียก
บัดนี้ไปยุบัดเนี่ยเครื่องหนังก็ได้เป็น อีหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะดาวในเครื่องหนังอ่ะพี่น้อง
แล้วคนที่เพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นบ่ว่าหยังบ่เธอ
บ่ว่าหยังทุกคนก็ยังเงือด
บ่
ทุกคนก็ยังเงือด
เป็นบุญเป็นบุญ
ทุกคนก็ยังเงือดว่าเธอคือได้กินข้าวกับเราทั้งที่เราบ่ค่อยได้เว้ากับผู้ใดเราบ่ค่อยเว้ากับใครแต่เราใจดีนะค่ะเราบ่แม่นคนนิสัยบ่ดีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดด้วยอันหน้าที่เพิ่นน่ะใหญ่ หน้าที่เพิ่นใหญ่
ต้องแบบดูเกรงขาม
แม่น
คนเฮาเฮ็ดดีก็ต้องได้ดี เห็นบ่ล่ะ
บางเรื่องบางทีมันเป็นเรื่องที่ว่าเราเว้าออกไปเราบ่ได้คิดอิหยังน่ะกลายเป็นผลดี
กลายเป็นว่าเพิ่นถึกใจ
กลายเป็นมันถูกใจ
สิ่งดีๆมันก็ต้องตามมานะถ้าคนสร้าง
ปาน
ใส่สูท
ความดี
ถึกเลข
ผู้ชายพี่น้องลองนึกภาพแล้วค่ะ ใส่สูทผู้ชายในยูนิฟอร์มเท่ๆบนเรียงเต้นตอนแรก ใช้อันเนี้ย เขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเสื้อ
ผมก็บ่ทันยาวปานใดบ่เหรอ
เชิ้ตเสื้อหยังน่ะ ผมกระตุกนี่ บล็อกตาตีน <laughs> เพิ่นก็ถือว่าใจดีสุดๆอะแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้เปิดรับคือซุมื้อนี้เด้ ม่วนน่ะนะเรื่องราวของสุดๆน่ะแต่มีแต่เรื่องดีๆ
ตัว ตะกี้นี่เป็นของเบี้ยวได้นะ
จักหน่อยแล้วก็กินได้
อันนี้นะ ตะกี้กินในอย่างเบี้ยวมัมมาเลย
พอได้ละเป็นเนี่ยค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเสริมกับสิพาอันนั้นเด้อค่ะคันไปเบิ่งแล้วกันแล้วจะเป็นยังไงสิพาไปเบิ่งอาการในหูดำเนาะค่ะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ
ครับ ฝากน้ำด้วยนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จ้
สวัสดีจ้
ก็เสริ
า
า
มหักพี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้ทำรายการเองเลยเด้อค่ะ
ยังไงก็ฝากซองบ้าเบี้ยวน้ำด้วยนะครับพี่น้อง
ฝากส่องน้องสายนำเด้อค่ะ
ครับ